ก่อนที่จะไปดูคลิปกันเนี่ย ยังมีผู้ชมอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ยังไม่ได้กดติดตามผมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ถ้ากดแล้วไปดูคลิปกันเลย โอเคนะครับนะขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็เข้าสู่เกม Minecraft อีกแล้วครับผม เจ ฮูฮูนะครับนะก็ก็ไปแล้วนะครับผมซับเกม Minecraft เจ้าเก่าเจ้าเดิมเจ้าประจำและในวันนี้เรามากันในสังเวียนไยบะตอนพิเศษกันอีกแล้วนั่นเอง อ่าก็คุยหลังจากห่างหายไปนานนะครับผมสับสังเวียนไยบะตอนพิเศษ วันนี้ก็กลับมาอีกรอบแล้วนั่นเองครับผมนะซึ่งแน่นอนนะครับผมนะว่าคำว่าพิเศษในที่นี้เนี่ยมันก็พิเศษจริงๆครับผมนะเพราะว่าวันนี้เป็นวันอะไรเอ่ยติ๊กตอกติ๊กตอกใช่ครับผมนะวันตรุษจีนแฮ่ไม่ใช่แล้ว <laughs> มูลค่าบาทสิบบาทก็เล่นนะครับผมนะก็ในวันนี้เนี่ยเรามาในธีมวันวาเลนไทน์หรือว่าวันแห่งความรักนั่นเองเพราะฉะนั้นคู่ต่อสู้ที่จะมาประลองกันในวันนี้เนี่ยก็บอกเลยว่าหวานมดขึ้นกันเลยทีเดียวเชียวนะครับนะอ่ะหลายๆคนก็คงจะรู้กติกาของสังเวียนไยบะเป็นอย่างดีอยู่แล้วนะครับนะเพราะฉะนั้นเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเนี่ยเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าผมไปไปกันเลย โอเคผมนะเรามาเริ่มกันจากคู่แรกเลยดีกว่าผมนี่โอ้โหแน่นอนนะครับนะพูดถึงธีมวาเลนไทน์จะไม่มีสองคนนี้ไปไม่ได้นะครับระหว่างน้องทันจิโร่กับน้องคานาโอะนั่นเองอ่าบอกเลยนะครับคู่นี้นี่คือแบบว่า <laughs> ความมันขึ้นกันเลยทีเดียวเชียวนะครับผมนะก็อ่ะโอเคครับนะเดี๋ยวเรามาเริ่มจากการลองความสามัคคีของพวกเขากันเลยดีกว่านะครับก็คือผมเนี่ยจะให้น้องๆแต่ละคู่มาปะทะกับเจ้านี้ครับผม นี่แฮนเจมอนนะครับนะก็ถือว่าเอามาลองดูก่อนดีกว่านะครับนะว่าน้องแต่ละคู่เนี่ยจะมีความสามัคคีกันมากแค่ไหนนะครับผมนะเออโอเคมาเดี๋ยวเรามาเริ่มจากคู่แรกเลยดีกว่านะครับสองตัวเอกของเรานะถ้าเกิดทุกคนพร้อมกันแล้วแล้วก็เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าผมไปไปกันเลย โอเคจวดนี้มาแล้วนะครับนะยังไม่เกิดกับปะทะโอเคตอนนี้คานาโอะคานาโอะยังไงเราคานาโอะเข้าใส่มานะเราเข้าใจแต่ทันจิโร่ทันจิโร่ไม่ช่วยเลยครับนะอ่ะ ทันจิโร่ไม่ช่วยอ่ะตอนนี้ทันจิโร่กำลังเดินพยายามเดินอยู่ไม่ถึงกับตอนนี้ปล่อยคานาโอะสู้ไปเอ้า โอ้ หมดกันทันจิโร่ทันจิโร่บอกเออไม่ไม่ไม่ต้องทำอะไรนะครับแต่ยืนดูยืนดูคานาโอะเขาเชียร์นะเออถือว่าคานาโอะเขาโหดไงนะแหมแม่บ้านสายโหดไปอย่างงี้ เออดีจริงๆว่าทันจิโร่โถ่เอ้ย โอเคครับผมเรามาต่อจากคู่ที่สองเลยดีกว่านี่โอ้โหจะเป็นใครไปไม่ได้นะครับผมนอกจากน้อง zenitsu และน้องเนซึโกะนั่นเองอ่าคู่นี้นี่คือแบบว่าหลายๆคนนี่คือลงเรือกันเลยทีเดียวเชียวนะครับผมนะก็แม่ในครั้งนี้เนี่ยน้อง zenitsu จะสามารถปกป้องน้องเนซึโกะได้หรือไม่เดี๋ยวเรามาลองกันดีกว่าผมถ้าพร้อมกันแล้วแล้วก็ไปไปกันเลยโอเคจากนี้มาแล้ว zenitsu วิ่งมาก่อนวิ่งมาใส่นัวก่อนนี่วิ่งมาแล้วแต่เนซึโกะไม่สนใจนะเนซึโกะเนซึโกะยังไงเนซึโกะยืนดูเนซึโกะยืนดูโอเคปล่อย zenitsu นี่ไงบอกว่าเนซึโกะไม่ต้องนะเดี๋ยวพี่จัดการเองนะเออเดี๋ยวจะจัดการเองนะเนซึโกะไม่ต้องนะครับนะโอเคตอนนี้โอ้ย zenitsu ยังบวกอยู่อะเนซึโกะนี่คือแบบว่า ยืนดูนะครับแบบโอ้โหไม่ได้ช่วยเลยอ่ะอ่ะมามามาช่วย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 หน่อยไหมเนซึโกะเออช่วยนิดนึงนะนิดนึงนิดนึงอ่ะไม่ต้องละ ไม่ต้องแล้วนะ zenitsu เก็บหมดแล้วนะครับผมโอ้โหพี่แกนี่โหดจริงเลยเว้ยนะแหมใจถึงพึ่งได้จริงๆเลยว่ะ โอเคผมเรามาต่อกันจับคู่ที่สามเลยดีกว่า นี่โอ้โหนะครับแล้วก็แน่นอนนะครับผมนั้นบอกเลยนะว่าคู่นี้เนี่ยไม่ใช่แค่มดตัวเดียวนะมาทั้งลังเลยนะครับผมนะโอ้ยจะหวานไปไหนก็ไม่รู้นะครับผมระหว่างน้องโอบะไนและน้องมิสุรินั่นเองอ่าก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับผมใครก็คงจะแบบว่าเห็นเกียรติศัพท์แล้วนะแล้วก็อ๋อไม่ต้องสงสัยนะครับผมนะว่าทำไมผมถึงใส่ border เข้ามานะเพราะว่าเพื่อไม่ให้แบบว่าเป็นใครเอาเปรียบใครไงเออไม่งั้นเนี่ยมันก็จะมีตัวแบบไปหลบมุมนู่นนี่นั่นนะครับผมนะมันก็จะแบบว่าสู้กันลำบากเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยขอกำหนด border ไว้นิดหนึ่งแล้วกันนะครับอ่ะโอเคมาถ้าเกิดว่าทุกคนพร้อมกันแล้วแล้วก็ที่เราไปเริ่มกันเลยดีกว่ามั้งไปไปกันเลยโอเคตอนนี้มาแล้วนะโอบาไนวิ่งมาก่อนเลยอุ้ยโอบาไนไม่มามาซีมาตามเสริมก็นะตามมาเสริมตอนนี้เอ้า โอ้โหโคตรโหดเลยนะ ทำไมหลุดหลุดไปนู่นเลยนะลูกอะโอ้ยโคตรโหดคือแบบว่าแน่นอนนะครับผมนะดีกรีเสาหลักขนาดนี้เนี่ยมันก็ต้องโหดเป็นธรรมดาอยู่แล้วใช่ไหม เออเจ๋งว่ะนะโคตรเฟี้ยวเลยพี่สุดยอดสุดยอดสุดยอด โอเคมากันต่อกับคู่ที่สี่เลยดีกว่าผมนี่โอ้โห อ้าวอ๋ออยู่ดิ ไปหลบมุมทำไมนะครับวันนั้นก็เป็นคู่ของน้องกิยูและชินบุนั่นเองนะครับผมนะคือที่ชินบุไปหลบก็คือแบบว่าอาจจะแบบเขินไงเขินกล้องนะครับวันนั้นก็จริงๆคู่นี้จะบอกเป็นคู่รักมันก็ไม่เชิงนะครับแบบว่ามันจะเป็นคู่จิ้นซะมากกว่าแต่ว่า หลายคนก็จิ้นกันแบบจิ้นกันหนักมากนะครับมันเลยถือว่าอ่ะถือว่าเป็นคู่รักอีกสักคู่แล้วกันนะครับวันนั้นก็อ่ะโอเคนะแน่นอนดีกรีเสาหลักเหมือนเดิมนะครับน้องพูดภาพทำเพลงเยอะนะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าผมไปไปเลยโอเคตอนนี้มาแล้วก็ผมนะยังไงตอนนี้ชินบุชินบุยังไงยัง วันนี้มาแล้วอุ้ยชินบุใส่กอนมาแล้วนี่ติดพิษไปแล้วครับนะติดพิษไปแล้วแล้วกิยูมาเสริมยังไงแล้วโห ไม่ต้องพูดเยอะเลยนะเจ็บคอนะครับนะก็เรียบร้อยนะครับนะแม่สองคนนี้มันเคลียร์ได้อยู่แล้วนะเออก็อ่ะประมาณนี้นะครับผมสำหรับรอบแรกรอบทดสอบความสามัคคีนะครับ ถือว่าแต่ละคู่นี้ก็แบบก็มีความสามัคคีกันแหละนะก็อ่ะที่เราไปเริ่มกับราวของจริงเลยดีกว่าผมไปไปเลย โอเคผมมาเริ่มกันจากศึกแรกเลยดีกว่าครับผมนะและนี่ก็คือการปะทะกันระหว่างทันจิโร่และคานาโอะปะทะกับ zenitsu และน้องเนซึโกะนั่นเองครับผมนี่อ่าก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับผมทำไมใส่ไปแค่สองตัวก่อนนะครับผมถ้าเกิดว่าผมใส่ครบเนี่ยก็จะมีการใส่หนวกกันแน่นอนนะครับคือแม่งแบบโหดมากเลยนะครับนะคือไม่รู้จะพูดไงอ่าไม่ใช่ใช่ไหมนี่เดี๋ยวผมเปิดให้ดู barrier นี่ คือขนาดผมกั้น barrier หนาห้าบล็อกยังเอาไม่อยู่อ่ะท่านผู้ชมคือมันโหดเกินนะครับแล้วแบบโหดจะจัดนะครับแล้วก็อ่ะโอเคเพื่อการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าไหมมาถ้าเกิดทุกคนพร้อมกันแล้วแล้วก็เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับผมไป ไปกันเลย โอเคก็ตัวนี้มาแล้วก็นะโอ้โหวิ่งมาใส่นวมแล้วตัวนี้ยังไงเอาเอาเอาคุยใจแล้วเฮ้ยเฮ้ยโอเคตัวนี้เอาเลสโกหายไปแล้วครับนะยังไม่ทันทำอะไรเลสโกแล้วยังไงนี่เซนสึตัวเดียว zenitsu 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 โดนต้องขมุม zenitsu โดนต้องขมุมยังไงคาราโอคาราโอ zenitsu ทันจิโร่ยังไงกับตอนนี้ zenitsu เหลือหกหกแล้วก็ยังไม่ตายยังไม่ตายโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวจะนัวไปไหนวะเดี๋ยวนะโอ้ยแล้วบล็อกบ้านเรียนมีบล็อกหนึ่งนะอุ้ยบอกเลยเดือดจัดๆนะครับนะคือยังไม่ทันทำอะไรเลยอะตายหมดแล้วนะครับ เดือดจริงนะเออแต่ว่าแบบเสียดายน้องเนสโกะเนสโกะเลยกับยืนดูนะครับนะไม่ทำไมก็ตายซะแล้วนะแต่ก็อ่ะก็สำหรับในศึกนี้ทันจิโร่และคานาโอะชนะไปนั่นเองครับ โอเคผมมาต่อกันที่ศึกที่สองเลยดีกว่าและนี่ก็คือศึกระหว่างกิยูกับชิโนบุปะทะกับโอบะไดและมิตสึรินั่นเองครับผมนี่อ่าก็บอกเลยนะครับเดี๋ยวคราวนี้เนี่ยเราจะมาทำการคัดกันดีกว่านะว่าใครจะคือสุดยอดแห่งคู่รักไปในวันนี้นะครับนะก็อ่ะโอเคคือเมื่อกี้เป็นดีกรีแบบดีกรีพระเอกใช่ป่ะครั้งนี้เนี่ยมาเป็นดีกรีเสาหลักบ้างดีกว่านะครับดูซิว่าเอ๊ะในเมื่อมันเป็นดีกรีเสาหลักทั้งสองคู่เนี่ยคู่ไหนจะชนะไปในศึกนี้นะครับผมนะโอเคอ่ะทุกคนพร้อมกันยังพร้อมยังว่าทั้งคู่จะช่วยๆกันสู้นะครับโอเคถ้าเกิดทุกคนพร้อมกันแล้วแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าผมพร้อมๆแล้วก็สามสองหนึ่งไปกันเลย โอเคตัวนี้มาแล้วก็นะโอ้โหโอบันไดใส่กับกิยูนะส่วนชิโนบุชิโนบุบวกกับเออไม่ได้เอาไม่เป็นชาชายอย่างนี้นะอ้าวตัวนี้มามาเอ้ยแต่กิยูกิยูกิยูยังไงกิยูอุ้ยกิยูกับโอบันไดกันนะอ้าวเว้ยตัวนี้นัวมากนะตอนนี้ตอนนี้ยังไงอุ้ยนัวมากมองไม่เห็นดูมัตสึริดีกว่ามัตสึริมัตสึริมัตสึริกับมัตสึริกับโกโจโอ้โหพอๆกันเลยครับนะพอๆกันกิยูกิยูเปิดปลาแล้วอ้าวเว้ยตัวนี้กิยูเปิดปลานะกิยูเปิดปลาส่วนโอบาไดไม่ยอมโอบาไดไม่ยอมยังไงยังไงโอ้เอาเว้ยตัวนี้นัวนัวมากนัวมากเอาดิเอาดิใครมันอยู่อยู่นิดเดียวอยู่เหลือสิบครับนะอยู่เหลือสิบโอ้โห เรียบร้อยครับผมนะเฮ้ยเหนือความคาดหมายว่าโอบาไดแล้วก็มัตสึริชนะไปในศึกนี้นะครับผมเฮ้ยสุดยอดนะจริงๆสาเหตุหนึ่งก็อาจจะเป็นเพราะว่าน้องชิโนบุเนี่ยคือเขาใช้พิษในการโจมตีนะครับทำให้แบบว่าแรง damage มันอาจจะสู้สองคนนี้ไม่ได้นะเออแต่แบบ <laughs> โอ้โหสุดยอดสุดยอดเป็นคู่รักที่สุดยอดจริงๆเลยนะครับเนี่ย โอเคผมนะและแล้วเราก็เดินมาถึงศึกตัดสินแล้วนั่นเองครับผมนี่แน่นอนนะครับผมนะว่าครั้งนี้เนี่ยเป็นศึกการปะทะกันระหว่างน้องทันจิโร่และคานาโอะปะทะกับโอบาไนและมิตสึรินั่นเองครับผมอ่าก็คือฝั่งหนึ่งเป็นดีกรีระดับตัวเอกส่วนอีกฝั่งหนึ่งเป็นดีกรีระดับเสาหลักที่เรามาดูกันดีกว่านะครับนะว่าใครจะชนะกันไปในศึกนี้นะครับแต่ก็บอกเลยว่าโอ้โหทั้งคู่นี้คือแบบว่าก็คลั่งรักกันทั้งคู่นะครับแล้วก็เออเหมาะสมกับธีมวาเลนไทน์ดีนะสำหรับสองคู่นี้นะครับอ่ะโอเคถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าใครจะชนะกันไปในศึกครั้งนี้ถ้าพร้อมกันแล้วแล้วก็สาม สอง หนึ่งไปกันเลย โอเคตอนนี้มาแล้วก็นะโอ้โหมัตสึริใส่กับทันจิโร่ครับนะในวันนี้โอ้ยตะลุมตุมบอลแล้วเอาเว้ยตอนนี้เอ้ยมิตสึริใส่กับคานาโอะส่วนตอนนี้โอบาไนใส่กับทันจิโร่ครับนะโอเคตอนนี้เอามาใส่ไปทันจิโร่เอาทันจิโร่หายครับนะตอนนี้ทันจิโร่หายไปแล้วยังไงตอนนี้เหลือคานาโอะคนเดียวเหลือคานาโอะคานาโอะคานาโอะอุ้ยเฮ้ยแล้วทันจิโร่หายไปไหนไม่รู้เลยครับนะตอนนี้ทันจิโร่หายไปแล้วนะแต่ว่าคานาโอะโอ้โห เรียบร้อยครับผมนะ เฮ้ยเจ็ดอะคือทันจิโร่ตายเร็วมากนะครับ อาจจะเพราะว่าโดนแบบโดนสองคนนี้เขาใส่นัวกันคือแบบวางแผนกันมาแล้วนะเอ้ยไอตัวเองเนี่ยโอพีเก็บไปก่อนอะไรอย่างงี้นะครับนะคุยแต่แบบสงสารคานาโอะโดนลุมนะครับนะแต่ก็ยังไงก็ไม่มีทางสู้ระดับเสาหลักได้อยู่แล้วนะครับผมนะก็โอเคครับผมนะก็เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับการตัดสินสุดยอดคู่รักของวันนี้นั่นก็คือคู่ของน้องโอเบไนและน้องมิสลินั่นเองอ่าก็แน่นอนนะครับนะโอ้โหทั้งคู่นี้ก็ความรักก็จัดเต็มแล้วก็ฝีมือก็ไม่ธรรมดานะเออความรักก็ไม่ธรรมดาฝีมือก็ไม่ธรรมดาเช่นกันนะครับนะแต่แต่แต่ไหนๆก็ไหนๆละสุดท้ายนี้เนี่ยเรามาลองพิสูจน์พลังแห่งความรักกันดีกว่าผมนี่เออก็ในศึกสุดท้ายครั้งนี้นะครับเนี่ยผมจะให้น้องๆทั้งสี่คู่เนี่ยมาปะทะกับมุซันดีกว่าผมเออจับมาปะทะกับมุซันไปเลยดีกว่าดูซิว่าเอ๊ะพลังแห่งความรักที่ทั้งแปดคนช่วยกันเนี่ยสามารถรวดมุซันลงได้หรือไม่อ่าโอเคนะครับถ้าเกิดว่าทุกคนพร้อมกันแล้วแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าผมสาม สอง หนึ่งไปกันเลย โอเคจังหวะนี้มาแล้วมุซันมาแล้วยังไงจังหวะนี้โอ้โหโดนนวงมานะอ้าวเว้ยตอนนี้โดนทุกโซ่ทันทุกสถานที่เ zenitsu zenitsu ไม่ไปช่วยเขาละ zenitsu zenitsu ไม่รู้นะ zenitsu บอกยืนดูนะปะนะเออเคยยืนดูแล้วเฉยแล้วกันนะอยู่ดีทุกคนเข้าไปนวงกันนะเข้าไปดูมุซันยังไงเฮ้ยชิบุชิบุเอ้าชิบุตายครับนะอ้าวแล้วตอนนี้ชิบุแตกไปหนึ่งสวยพี่สวยครับนะยังไงทัจิโร่ทัจิโร่ก็หายแล้วนะครับนะอ้าวตัวนี้ยังไงยังไงโอ้ยโอ้ยเหลือโอเปไนโอเปไนโอเปไนแล้วไงมิสลิมิสลิโอ้ยกิยูยางก็ได้ยางยางยางยังไงเหลือกิยูกิยูมิสลิเอาโอเปไนตายแล้วยังไงยังไงไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้นี่จะยืนดูอย่างเดียวเลยวะอ่ะโอเคจะมาดีเอาหมดแล้วเหลือตัวเดียวอ่ะ อ้าวเออเอ้าจะจะไหนวะ ไม่ได้ทำอะไรตายแล้วนะครับมันก็โอ้โหเรียบร้อยนะครับแต่เลขสวยมากเจ็ดเจ็ด เจ็ดเจ็ดกันเลยทีเดียวเชียวนะครับวันนั้นก็เรียบร้อยนะครับสุดท้ายเนี่ยพลังแห่งความรักไม่สามารถช่วยคนอสูรที่แข็งแกร่งที่สุดอย่างมุซันลงได้นะครับแต่ก็แหมจะเอาตรงนี้มาตัดสินก็ไม่ได้เนอะเพราะว่ามันก็อยู่ที่สเกลพลังด้วยก็คือไม่สามารถเอามาตัดสินจากตรงนี้ได้นะถือว่าลองกับขำๆแล้วกันนะครับวันนั้นก็อ่ะโอเคครับนะก็เรียบร้อยแล้วนะครับผมสับสังเวียนเยบะในวันนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับผมนะก็หวังว่าทุกคนเนี่ยจะมีความสุขในความรักนะครับแล้วก็ก่อนจากกันไปเนี่ยก็ต้องขอ happy วันวาเลนไทน์ทุกคนเลยนะครับถ้าเกิดว่าใครที่ยังโสดเนี่ยก็วันนี้อาจจะเป็นวันที่ทำร้ายคนโสดนิดนึงนะครับผมคิดว่าสักวันเนี่ยมันก็ต้องมีวันที่เป็นของเราแน่นอนนะครับผมนะก็อย่าเพิ่งท้อกันไปนะครับผมนะสวัสดีผมต้องเกมเมอร์ซีขอตัวลาไปก่อนถ้าเกิดว่าชอบใจกันลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมในการที่ต่อไปด้วยนะครับเจอกันพันหน้าสวัสดีขอลาไปก่อนสวัสดีครับผมบายจ้าบ๊ายบาย